สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาชมแปลงผักค่ะ แปลงผักปลอดสารนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงผักกาดขาวค่ะ สวยสดแล้วก็กรอบมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ที่บีเอาต้นกล้ามาย้ายวันนั้นเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ใช้ระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขาไม่กี่วันเองค่ะ สวยงามมาก คะน้าค่ะ คะน้าก็ต้นสวย แล้วก็จะมีกล้ากวางตุ้งด้วยนะคะ บีเพิ่งเริ่มทยอยปลูกใหม่อีกครั้งตอนที่แม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยเก็บกินได้แล้วค่ะ อ่า กะหล่ำปลีนะคะ บีคิดว่าเขาเริ่มทยอยจะห่อแล้วนะคะ แบบนี้ นางเริ่มจะห่อแล้วค่ะ ลุ้นค่ะ เพื่อนๆลุ้นเป็นเพื่อนกันนะคะ ลุ้นให้เขาห่อนะคะ ไม่เคยปลูกค่ะ เป็นการปลูกครั้งแรก สวยมากเลยค่ะ บีต้องมานั่งหาหนอนให้เขาเกือบทุกคืนเลยนะคะ กลัวว่าเขาจะเป็นหนอน กำลังห่อเลยค่ะ บีก็ถ่ายไปถ่ายมาเพื่อนๆก็อย่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตรงนี้คะน้าค่ะ ปลูกรวมๆกับต้นกะหล่ำปลีแล้วก็จะมีต้นขึ้นช่ายด้วย ต้นขึ้นช่ายที่บีได้ ขยายมาจากต้นฟุตบาทบ้านค่ะ เอาลงมาลงแปลงผัก สวยมากๆเลยค่ะ กำลังทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้ว เล็กๆน้อยๆก็พอได้ทานนะคะ ผักปลอดสารดีต่อสุขภาพคนในครอบครัวด้วยค่ะ แปลงนี้ที่บีได้โรยเมล็ดหอมแย้เอาไว้นะคะ เขาก็ทยอยขึ้นบ้างเล็กน้อยแล้วค่ะ แล้วก็โรยเมล็ดผักกาดขาวกับ กวางตุ้งด้วยนะคะ กำลังทยอยขึ้นค่ะ ต้นกล้า โรยรวมๆกันค่ะ จะมีผักกาดขาวกวางตุ้งแล้วก็หอมแย้ค่ะ แปลงนี้ กวางตุ้งสองต้นค่ะ